สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาเล่นแมปกวางชูเออไม่ได้ครับเหมือนกับว่าเป็นแมปอะไรแต่ผมต้องออกไปตัดไม้ก่อนครับ
วันที่สี่
อดผมขอไปกินอาหารก่อนเพราะว่า เพราะว่าอาหารผมลดแล้วนะ เฮ้ย
วันที่สี่แล้ว
เอิมผมขอดูก่อนเพื่อเพื่อนเด็กคนนั้นก่อน เดี๋ยวผมออกไปตัดไม้ก่อนนะครับตรงนี้
เห็นแล้วคนนี้ ตรงนี้ทำไงดี
นี่ ตัดน้ำไม้แบบแบบไม่โดน
ไม่ได้เลย
คิดได้นะครับทุกคน
คือแบบหีบโคตร
นี่ ไม่ นี่ครับเนี่ย ตัดไม้ต้องเก็บไว้นะครับต้องเกิดไปเก็บไว้
มีเครื่องบินตก
ครับ
ทุกคน ทุกคน
กินเหล้าเมาเลยเหรอครับ
ทุกคน ทุกคนมาไปดูได้นะ ไม่ใช่ อะไรเนี่ย กินไม่ได้
นี่แบบนี้ได้นายถือแบบนี้ได้แน่
หลอด
แต่ กดถือนั่นแหละนั่นแหละแต่แต่ว่าให้มันโตก่อนกิน
กินแครอท
กินให้อร่อยอร่อยจัง
ไม่ต้องกิน เอาได้
มันก็มีอาหารแล้วดิ
กระต่ายเอ้ยก็มีอาหารเรามีอาหารเพียบเลย ทั้งแครอททั้งเนื้อกระต่าย แล้วใคร ใครมันเอาใส่ ทุกคน เจอสองคนอยู่ คนเรา เดี๋ยวเราไปดูแผนที่กัน โอเค ฉันเห็นพวกนายนะ ฉันเห็นนาย ก็ฉันเห็นเพื่อนตรงนี้ด้วย เขาไปสำรวจ
ขอพระบารมี
เฮ้ย
เกริกกล้า จตุรพิธพรศรี สิริสวัสดิ์
เพราะว่าจะมาตัดไม้นะคะ
โอ้โหเปิดเปิดกล่องโคตรยากอะทุกคนนะ
เก้าวันที่
อุ้ยผมเจอ โอ้ เยี่ยมเยี่ยม โอ้เยี่ยมเลยทุกคน เยี่ยมเลย ตรงนี้ทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดมีใครนะ
ห้า
เฉลิมพระชน
ดัก
นาย นาย ฉันมีผ้าพันแผลแล้วถ้าเกิดใครตายฉันจะชุบเลย
ฉันรู้แต่นั้นก็ฉันก็มีผ้าพันแผลแต่ฉันก็ พันตัวเองไว้ละ
พระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า
น้อง
เจ็บหายไป เดี๋ยว
เกมหนึ่ง
อะไร คืออะไรเนี่ย รับ ฮะ อะไรอ่ะ ทุกคนคืออะไรอ่ะ
มาดิ มาดิ
ทุกคนขึ้นมา ขึ้นมาตรงนี้ เออขึ้นมาแล้วอ่ะ ทุกคนขึ้นมาตรงนี้ เฮ้ยไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย เก่งมากคุณ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอา bandage ปะเอา bandage ปะเอาเอา bandage มาเอา bandage มาเอา bandage มาเพื่อน เอา bandage ปะ bandage ปะ bandage ปะ
อะไรวะเนี่ย
ก็เก็บเนาะนายคำว่านายน่ะฉันจะเก็บอะ เก็บเอาไว้ใส่ตัวเออนั่นแหละขอบคุณมาก
โอเคทุกคน
ก็เก็บเนาะเก็บ
ไม่จำกัด ต้องมีนะ ผม ต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จนะคะ
มาได้ไงเนี่ย
ไปจัดหมายกัน
ผมกลับไปเหมือนเดิมครับ
วันที่ห้า
เฮ้ยนายไฟฉายเต็มเลย
ฉันมีไฟฉายแล้วทุกคนผมมีไฟฉายแล้ว
ใครตายอ่ะ
นี่ไงมีคนต้องการน้องกระต่าย
เมื่อทีมงานชอบแต่น้องเขา
อึ๊บ ไม่สนใจ นะ น้องหมาป่า โอเคมีของข้างใจของหมาป่า แล้วเรายังไม่มีปืน ไงเดียเรายังไม่มีปืนเลยทุกคน อือหือหือหือ ที่เสือ นายพี่ก็มีไฟฉาย
ก็ขอกินอาหารก่อนนะเพราะฉันวิ่งไม่ได้
ทุกคนยังไม่ไปไหน
เฮ้ยทำไมไอตัวนี้มันกินเยอะจังอะ
ไม่เป็นไรหรอก
เอฟ ซี นายกินเยอะจังเฮ้ย เอฟ ซี นายมีปืน
เอ๊ะ
เขาบอกว่าเป็ด
ฉันกำลัง อาหาร
เขาเขาเล็งไม่ที่ฉันน่ะนาย
เออ ไหน ไม่เห็นเลยคนที่เขา ตรงไหนอะ วิ่งทำไม เขาจะไปไหน เขาหายตัว เขาอยู่นู่น ไปไหน แอม
คุณผู้ชมช่วงนี้ก่อนที่จะไปพูดคุยกับอาจารย์กฤษดาบุญเรืองนะครับนักวิชาการจากสหรัฐอเมริกาเลยนะครับ
เอ๊ะ
คุณผู้ชมมาดูเขาเรียกว่าถ้าพูดง่ายๆนะมาดูกรรมการกันหน่อย
ไปฉายเขา
โอเคนะครับคนนี่ก็ผมนึกว่าผมยังไม่ถ่ายคลิปผมก็เลย
อ่า
ใครเอาไว้ฉายมาเผาเนี่ย
ไม่ใช่เลยฉันไง
โอเคนะครับ ตอนนี้ เหนื่อยมาก
เสียงอะไรอะทุกคน
เฮ้ย นายเพื่อนเขาเสียชีวิตไหม
ไม่รู้อ่ะ เป็นห่วงเขาจัง คือเขายังไม่เสียชีวิต โอเค เร็วเร็ว
นายเพื่อนเขาอยู่ไหนอะ
นายเขารับด้วย
ก็ฉันก็ขอเป็นเพื่อนเขาหน่อยดิ
ครับเราอย่าว่างเร็ว ทุกคนจะได้
มัน นายเขารับด้วยแหละ เอฟ ซี นายอะ ไม่ใส่
โอเคครับตอนนี้ อันดับห้า
นะขอออกไป
ห้าห้า
ให้ฉันขอไปตัดมาตรงนี้ก่อนนะ
ทำไมเขามีคิดก่อเฮ้ย ทุกคนเรียบร้อยเขาช่วยเด็กแล้ว เด็กอย่าไปไหน เด็กจะไปไหน เรียบร้อย
ผ่านแล้วเหรอนาย
ทุกคนเด็กคนน่ารักเลยมีคนช่วยเด็กแล้ว
ใช่ครับเป็นคนดีมาก
เด็กคนนี้หายไปอีกแล้ว
แกเนี่ย
เอ้ยมามามา แล้วก็อาหารลืมป้อนอาหารด้วยนะทุกคน มันป้อนอาหารได้ไหมอ่ะ
อะไรอ่ะเด็กเด็กเด็กมีอยู่สองคน เด็กมีอยู่สองคน
เรียบร้อยนายมีคนหายไปเด็กหายไปอีกคนนึง
ใช่ฉันก็อ่านอยู่นะว่าเหลือสองคน
มีสองคน โอเคน่ารักจังเลย
น่าถ้าเกิดเป็นเด็กผู้หญิงล่ะ
น่ารัก
ยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่
ก็นั่นเด็กผู้หญิงเออเด็กผู้ชายเด็กผู้ชาย โอเค โอเค เราจะไปดูเพื่อนกัน เด็กเขาอยู่ไหน เราไปช่วยหาดีกว่า
เดี๋ยวเราจะ เก็บอาหารไว้นะครับ ถ้าพวกเราก็กินครึ่งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะกินครึ่งหนึ่งเลย อืมองุ่นผมก็เก็บไว้
เอ๊ะเจมเจมนี้ พอเราเจอวิทยุ วิทยุเก่า คนเราเจอบ่อน้ำสังกะสี ไม่อ่ะไม่อยากเอาอ่ะ เอาเอาเอาอ่ะ หมาป่าเต็มเลยหมาป่าเดี๋ยวได้ แล้วก็ผมจะไปสำรวจตรงนั้นมา ไม่รู้มันอย่างนี้หรอ
ผมก็ตัดไม้อยู่แถวนี้นะครับที่
วิทยุพวกเราเจอวิทยุอีกแล้วทุกคน มา กลับไปตรงแคมป์กันทุกคน ไปต่อ อี พี สาม
เสียงเตต้านผมเองครับผมไม่มีอะไร คลิปนี้ยาวนานนะครับ เพราะวันที่เจ็ดด้วยเดี๋ยวพวกเราจะ เล่นไปถึงสิบเอ็ดวันเลยนะครับ
โอเคครับวัดมาต่อ อี พี สามนะครับ
ผม
มาต่อ อี พี สาม
ว่าผม
ในแมป มาป่าเก้าสิบเก้าวัน
ไม่ใช่หมาป่านะ
นี่แบบไหนก็ได้ได้เถอะ เฮ้ยแล้วใครมันเอามาอือหือโคตรเยอะเลย
เอาไว้ตรงนี้ละ
โคตรเยอะเลย
แล้วก็ เก็บไม้
โอ้โหแม่งโคตรเยอะ
อ่ะ
โอ้โห สุดยอด ภาระจริง กลายเป็นสิ่งกลับกลายกลาย ปึ๊บวางไว้ตรงนี้ก่ ทุกคน โอเค ที่เหลือเอาไว้ไว้ตรงนี้นะทุกคน
นายไฟมันหมดยังอะไฟอะ
ไม่รู้ว่า
นายเพื่อนหายคนนึง
มันขึ้นไม่ยากเลย เฮ้ย
เดี๋ยวเก็บเหลือไว้สามอันนะ
แค่เราสามคน
เอ้าเด็กมันยืนนิ่งทำไม
ไม่รู้ว่าลูก
ฉันขอเข้าไปนอนตรงเต็นท์นี้มะ วิ
เจ้าหนู
ก็น่าจะเข้าไม่ได้แน่แต่
เจ้าหนูทำไมไม่นอนล่ะเจ้าหนูเจ้าหนูทำไมไม่นอน เจ้าหนู ไม่นอน
เดี๋ยวก็จะส่งแม่ง
เจ้าหนูเจ้าหนู หายไป โอเค เพื่อน อ่ะเจ้าหนูทำไมไป ตรงบนหลังคาล่ะเจ้าหนูทำไมถึงต้องไปบนหลังคา อันตรายนะเจ้าหนู
เดี๋ยวตกลงมาตายคอแตกทำไงอ่ะ
โอเคทอง ทองโอ้โห ยกยกเต็ม เกมแครอทเพื่อเพิ่มผล มหาศาล ทุกคนไม่รู้ว่าผมตอนนี้พี่สุดท้ายนะทุกคน ผมจะรอดอีกสิบวันไหม มาดูกัน
โอเคไปต่อ อี พี หน้าครับผม ลาแค่นี้แหละ